น้ำเพชรโวย งัดหลักฐาน ฉะสั่งของพิมรี่พาย ส่งช้ามาก ได้ของไม่ครบ ตามเงินคืนไม่ได้ ลั่นเสียความรู้สึก ถือว่าทำบุญ คงไม่ซื้ออีก เผยถ้าด่ามาด่ากลับ ถามโกงลูกค้าหรือเปล่า ไม่รู้ว่าช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ยูทูบเบอร์และแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง พิมรี่พายหรือเปล่า หลังเจ้าตัวเจอทัวร์ลงถล่มยับ ปมส่งของช้า ไม่ได้เลขออเดอร์ โทรติดต่อยาก ไม่ตอบแชท และทวงเงินคืนยาก จนพิมรี่พายต้องออกไลฟ์สด ขอโทษและชี้แจงเหตุผลไปก่อนหน้านี้ ล่าสุด น้ำเพชร ตียาภา กิษณสุวรรณ เคยเป็นรองอันดับ 2 Miss Universe Thailand ปี 2014 และเวที Miss Earth Thailand ปี 2019 และ 2020 ได้โพสต์อินสตาแกรมเป็นสลิปการโอนเงิน ซื้อสินค้าจากร้านออนไลน์ชื่อดัง พิมรี่พาย เป็นจำนวน 2 ชิ้นในราคา 4,199 บาท แต่กลับได้สินค้ามาแค่ชิ้นเดียว พร้อมกับข้อความว่า ใครเคยสั่งซื้อกับพิมรี่พาย แล้วมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ ส่งช้ามาก ส่งไม่ครบ และติดต่อเพจยากมาก จะเคลมของก็ไม่มีใครตอบ โทรเบอร์ไหนก็ไม่ติด ส่วนตัวชื่นชมพี่พิมพ์มาก แต่ไม่อยากให้พี่พิมพ์ทำแบบนี้กับลูกค้าบ่อยๆนะคะ เสียความรู้สึกมากๆ แต่เอาเถอะ ถือว่าทำบุญ แต่ถ้าให้ซื้อของร้านพี่พิมพ์อีกก็ไม่ซื้อแล้วค่ะ ถ้าพี่พิมพ์จะด่าที่โพสต์ก็จะด่ากลับในฐานะลูกค้านะคะ สลิปโอนเงินก็มีทุกอย่าง ออเดอร์ก็ชัดเจน แต่ของที่สั่งได้มารายการเดียว แบบนี้เรียกโกงลูกค้าหรือเปล่า เพราะเราตามเงินคืนไม่ได้ด้วยค่ะ ด้านชาวเน็ตที่เจอปัญหาเดียวกัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เจอกันเยอะจริงๆ พิมพ์น่าจะทำแบบโปร่งใส ช่วงหลังบอกขาย100 ชิ้นราคานี้ แต่ส่งแค่ 48 ชิ้น หลายคนเจอเยอะค่ะ เพชรพูดตรงมาก ไปดูใน TikTok มีคนมารีวิวได้ของไม่ครบเพียบ เจอกันเยอะเลย แต่ก็อย่างว่า FC เขาเหนียวแน่นมาก ใครแตะไม่ได้ น่ากลัวมากนะคะ ต้องระวังตลอดเวลา และนี่แหละเหตุผลที่รับออเดอร์เกินไป จนทำให้ปัญหาตามมา ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ